ขณะที่เขาทำอย่างนั้นมีเงื่อนไขค่อนข้างดีจ่ายแต่ต้นไม่ต้องจ่ายดอกแต่ว่าต้องทำอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะ ยกดอกให้ด้วยซ้ำไปถ้าทำตามเงื่อนไขครบถ้วนอะไรเงี้ย เขายังมีคนไปเข้าโครงการ แล้วก็ได้รับ ไปเสนอเข้าขอโครงการโดยที่ยังไม่ได้รู้ว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยนะ ยังไม่ถึงครึ่งของจำนวนคนที่เขาเป็นเป้าหมายเลย
อาจารย์นุ่นถามต่อโครงการคุณสู้เราช่วยที่บอกว่าคนมาเข้าร่วมโครงการยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายปัญหาหลักๆมันเกิดจากอะไรคะเป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้ไม่เข้าใจในตัวของโครงการหรือว่าแม้เข้าใจแต่การออกแบบโครงการยังไม่ตอบโจทย์เขา
ตอบยาก แต่เงื่อนไขหนึ่งเนี่ย ที่มันทำให้ยาก คือ เขา หมดสิทธิ์ที่จะ กู้ยืมเงินเพิ่มเติมในระยะเวลา12เดือน
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง แม้แต่ให้เขา จ่าย ครึ่งหนึ่งของที่เขาเคยจ่าย เขาก็จ่ายไม่ได้
ค่ะ
ถึงจะ qualify ในแง่คุณสมบัติ คือคุณสมบัติ ได้ แต่ความสามารถที่จะทำตามกฎเกณฑ์ น่าจะยาก นะ แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าการออกแบบ นับวันที่เป็นหนี้วันที่ผิดนัดชำระหนี้ คือคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มันก้ำกึ่งว่ะ คือเราเริ่มติดขัด นะแต่เรายังคิดว่า เรายังไปได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยาก เข้าไปยุ่งอะไรที่มันเป็นแบบนี้ให้มันมีบัญชีมีชื่อของเราไปปรากฏในพวกนี้เพราะมันหมายถึงในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา ให้เขามาจับตามองถ้าเป็นลูกหนี้ที่มันมีปัญหาก็มีปัญหาเฉพาะกับแบงก์ไปคนเดียวไปก็ต้อมแต้มไปเนี่ยอาจจะนั่นกว่าอันนี้ พูดยากอ่ะเพราะว่าระบบของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่ มันก้ำกึ่งว่ะคือถ้าเป็นระบบที่เขายอมรับว่าเอ้ยผมใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเขายอมรับมันมีแต่ของเราเนี่ยใช้ไม่ได้เราก็
ค่ะ
ไม่ใช่ผมอะไรประมาณเนี้ยประมาณมันคือ
ปัดปัดออกไปก่อน
มันไม่ยอมรับความเป็นจริงกันมันมีอยู่อันนี้คือส่วนหนึ่งก็คือว่าผมยังไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในเกณฑ์ที่คุณว่าเนี่ยไม่เอาผมไม่ไป
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูเองอะว่า จะเอายังไง